หน่วยเฉพาะกิจอธิบดีกรมตำรวจวิสามัญฆาตกรรมโจรปล้นฆ่าและค้าอาวุธยกแก๊งรวมสี่ศพ จากการที่ติดตามไปจนถึงจังหวัดปราจีนบุรีพบว่านำอาวุธสงครามจำนวนมากไปซุกซ่อนไว้ในกองฟางกลางทุ่งนาเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจดักซุ่มรอขณะกลุ่มโจรย้อนกลับมาลำเลียงเพื่อนำไปขายต่อจนเกิดการปะทะกันดุเดือดเสียงปืนดังลั่นสนั่นทุ่งสิ้นเสียงปืนพบว่าแก๊งโจรกลายเป็นศพสี่ศพสภาพในมือยังกำปืนไว้แน่นเผยประวัติเป็นแก๊งปล้นฆ่าชิงรถมาหลายคดีเพื่อนำรถส่งขายชายแดนเขมรแลกเป็นอาวุธสงครามก่อนจะนำอาวุธสงครามลำเลียงส่งขายให้กับชนกลุ่มน้อยที่ชายแดนแม่สอดต่อไป เรื่องราวตำนานคดีดังหน่วยเฉพาะกิจอธิบดีกรมตำรวจดวลสนั่นทุ่งดับสี่โจรค้าอาวุธจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พลตำรวจตรีสมบัติอมรวิวัฒน์รองจเรตำรวจฐานะหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจอธิบดีกรมตำรวจสืบทราบว่ามีแก๊งปล้นฆ่าชิงรถและค้าอาวุธสงครามที่ก่อคดีไว้ในหลายพื้นที่ตั้งแต่พื้นที่สระบุรีนครนายกและทั้งปราจีนบุรีได้พากันมารวมตัวมั่วสุมอยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดปราจีนบุรีจึงสั่งการให้พันตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายผู้กำกับการสองกองปราบปรามพันตำรวจโทสุรพลทองประเสริฐรองผู้กำกับการสองกองปราบปรามพันตำรวจโทอลงกรณ์หทัยยุทธสารวัตรแผนกสามกองกำกับการสองกองปราบปรามและพันตำรวจตรีชัยวัฒน์เกตวรชัยสารวัตรแผนกสองกองกำกับการสองกองปราบปรามนำกำลังออกสืบสวนติดตามจับกลุ่ม และจากการสืบสวนจนทราบแน่ชัดว่าบ้านที่มีความเกี่ยวพันกับกลุ่มโจรแก๊งนี้คือบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าหมู่สองบ้านวังสมบูรณ์ตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นบ้านของนายเสาอำไพพิษอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจที่จะเข้าตรวจสอบบ้านนายเสาโดยพบว่านายเสากำลังสอยมะขามหวานอยู่ในขณะที่เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไป และจากการตรวจค้นในบ้านเจ้าหน้าที่พบอาวุธสงครามหลายชนิดเช่นจรวด อาร์ พี จี จำนวนหนึ่งร้อยหกนัดสายกระสุน เอ็ม หกสิบ และชนวนระเบิดอีกจำนวนหนึ่งโดยบางส่วนนั้นบรรจุอยู่ในกระสอบหลายใบซุกอยู่ใต้กองฟางในที่นาของนายเสา จากการสอบสวนนายเสาให้การว่าเดิมทีตนเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยใช้ชื่อว่าสหายแก้วออกจากป่ามาเมื่อสิบปีที่แล้วมาทำไร่ไถนาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวสำหรับอาวุธสงครามที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นพบนั้นมีชายฉกรรจ์สี่คนนำมาฝากไว้โดยให้ค่าจ้างในการรับฝากวันละห้าร้อยบาทและค่าขนของอีกเที่ยวละ สี่พัน บาทโดยทราบเพียงชื่อเล่นชายทั้งสี่คนคือนายถีนายแอ๋งนายบัวและนายชา ซึ่งนายเสายังให้การว่าอาวุธสงครามเหล่านี้นั้นถูกนำมาฝากเป็นครั้งที่สองแล้วนอกจากนี้นายเสายังพาไปชี้ดูเส้นทางรถที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวในที่นาของตนที่ชายทั้งสี่ได้ใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงอาวุธ เมื่อได้ความดังนั้นพันตำรวจเอกจุมพลจึงรายงานให้พลตำรวจตรีสมบัติทราบพลตำรวจตรีสมบัติจึงรีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อร่วมวางแผนจับกลุ่มแก๊งคนร้ายรายนี้พร้อมด้วยพันตำรวจโทสุรเชษฐ์โบสุวรรณสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสองกองปราบปรามและพันตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาสารวัตรแผนกสามกองกำกับการหนึ่งกองปราบปรามโดยมีการขอกำลังตำรวจท้องที่ที่นำโดยพันตำรวจโทพายัพทองชื่นสารวัตรใหญ่สภอวังน้ำเย็นนำกำลังมาร่วมซุ่มดักจับกลุ่มที่บริเวณรอบๆทุ่งนาของนายเสาเนื่องจากนายเสาให้การว่าชายฉกรรจ์ทั้งสี่จะเดินทางมานำเอาอาวุธที่ซุกซ่อนไว้ไปในคืนเดียวกันนี้ กระทั่งเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกากลางดึกรอยต่อระหว่างค่ำคืนวันที่สิบเอ็ดต่อเช้าวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นั่นเองก็มีรถปิกอัพสีขาวพร้อมรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าหมายเลขทะเบียนขอไข่เก้าสามห้าหกจันทบุรีมีชายสองคนซ้อนท้ายกันเข้ามาวิ่งแล่นเข้ามาหยุดอยู่ที่กองฟางจากนั้นชายสองคนลงมาจากรถปิกอัพแล้วมีชายอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนขับรถปิกอัพยังเหลือนั่งติดเครื่องรออยู่เจ้าหน้าที่เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจแสดงตัวเพื่อเข้าจับกลุ่มแต่ปรากฏว่าชายทั้งสี่เมื่อรู้ตัวว่าถูกตำรวจล้อมอยู่ก็เปิดฉากสาดกระสุนปืนที่พกติดตัวมาใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีโดยทั้งหมดนั้นได้กระจายกำลังกันหาที่กำบังพร้อมลั่นกระสุนเข้าใส่เจ้าหน้าที่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่รุมล้อมอยู่ก็ยิงตอบโต้ไปในทันทีจนเสียงปืนดังสนั่นทุ่งนาอยู่ราวๆสิบนาทีปรากฏว่าหลังสิ้นเสียงปืนเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่พบว่ารถปิกอัพที่มีคนขับติดเครื่องอยู่ได้ขับหลบหนีไปได้ทิ้งไว้แต่เพียงศพชายทั้งสี่คือศพของนายชัยประสิทธิ์เสือวงอายุยี่สิบเจ็ดปีบ้านเดิมอยู่กิ่งอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีหรือนายถีถูกยิงเข้าที่ศีรษะทั้งที่ในมือยังกำปืนอาก้าอยู่แน่นส่วนศพถัดมาทราบชื่อคือนายชาไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณสามสิบปีถูกยิงที่หน้าอกสามนัดในมือยังถือปืนสิบเอ็ดมมมีกระสุนในแมกกาซีนอีกสามนัดศพถัดมาเป็นศพนายจำรัดเขตขันอายุสามสิบปีบ้านเดิมอยู่กิ่งอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีถูกยิงเข้าที่ลำตัวสามนัดและศพสุดท้ายเป็นศพของนายบัวไม่ทราบนามสกุลอายุสามสิบปีสภาพถูกยิงที่รักแร้ซ้ายทะลุสีข้างขวาโดยในมือยังถือปืนขนาดเก้ามมมีกระสุนเหลืออยู่อีกสองนัด และจากการตรวจค้นหลักฐานในตัวนายชัยประสิทธิ์พบใบแจ้งการโอนเงินของธนาคารกสิกรไทยสาขาวังน้ำเย็นที่รับโอนมาจากธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่สอดสามใบลงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นเงิน ห้าหมื่น บาทวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้ ร้อยสามสิบสี่ เป็นเงิน สี่หมื่น บาท และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยมีชื่อนายสมบัติเป็นผู้จัดส่ง จึงยึดไว้เป็นของกลาง พลตำรวจตรีสมบัติเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนได้สั่งการให้ชุดเฉพาะกิจติดตามพฤติกรรมของโจรแก๊งนี้มานานแล้ว โดยเฉพาะนายถีหรือนายชัยประสิทธิ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งนั้นมีคดีปล้นฆ่าชิงรถในจังหวัดสระบุรี นครนายกและปราจีนบุรีหลายคดี โดยล่าสุดได้ใช้ปืนลูกซองยิงนายสมหวังเพ็ญภาคอายุ สี่สิบ ปี คนขับรถเช่าที่ได้เช่ามาจากอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเพื่อชิงรถ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นถูกด่านสกัดจับแก๊งของนายชัยประสิทธิ์ขับแหกด่านไปได้ แต่ก็ต้องทิ้งรถไว้ สำหรับแก๊งของนายชัยประสิทธิ์นี้จะทำการปล้นฆ่าชิงรถและนำไปขายต่อที่ชายแดนเขมร โดยแลกกับอาวุธ ก่อนจะนำอาวุธสงครามกลับมาแล้วนำไปขายต่อให้กับชนกลุ่มน้อยที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอีกที โดยนายชัยประสิทธิ์เองนั้นเคยถูกเจ้าหน้าที่ล้อมจับมาแล้วสองครั้ง แต่ก็สามารถหลบหนีการจับกุมมาได้ทั้งหมด กระทั่งต้องมาพบจุดจบกลางทุ่งนาในครั้งนี้ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel